เดินทางมาท่องเที่ยวเมืองชายแดน จังหวัดนครพนม นครแห่งความสุข อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคอกาแฟ Southern Coffee กาแฟดีแฟรนไชส์จากภาคใต้ ที่คอกาแฟต่างยอมรับ Southern Coffee เป็นการผสมผสานระหว่างกาแฟชั้นดีสองสายพันธุ์ คือโรบัสต้าและอาราบิก้า ทำให้รสชาติเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร Southern Coffee หอม เข้มข้น กลมกล่อม เต็มอารมณ์ Blue Mountain อเมริกาโน่ เอสเพรสโซ่ คาปูชิโน่ และอีกหลายเมนูพร้อมเสิร์ฟคุณ นี่คือคำตอบที่คอกาแฟต้องยกนิ้วให้ Southern Coffee หน้าค่ายพระยอดเมืองขวาง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม มุมพักผ่อนหลายบรรยากาศ อยู่ใกล้สนามบินนครพนมเพียง 10 กิโลเมตร ห่างจากตัวเมือง 25 กิโลเมตร บริหารงานโดยคุณพานิตาวงคำสาย และที่นี่เราได้พบกับคุณชิรตาวงคำสาย เธอได้เล่าให้ฟังว่า คุณป้าของเธอป่วยเป็นโรคไตระยะที่ 3 กำลังจะฟอกไต ได้นำเห็ดถั่งเช่าสีทอง ให้คุณป้าชงดื่มแทนน้ำ ผลปรากฏว่าอาการดีขึ้นตามลำดับจนไม่ต้องฟอกไต
ก็กินแบบนี้เป็นประจำสม่ำเสมอ 2 เดือนต่อมาก็ไปตรวจ ก็ปรากฏว่าค่าไตมันเหมือนมันดีขึ้น คุณหมอก็เลยยังไม่ให้ฟอกไต แต่ว่าให้รักษาสุขภาพตัวเองแบบนี้ไปก่อนสักระยะหนึ่ง หลังจากนั้นก็กินสม่ำเสมอ แล้วก็ไปตรวจอีกเป็นระยะระยะ ปรากฏว่าโรคไตระยะที่ 3 กลับลดลงเป็น 2 เป็น 1 ตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ก็ถือว่ายังเป็นโรคไตอยู่นะคะ แต่ว่า อยู่ในสภาวะที่ดีควบคุมได้ดูแลได้แล้วก็มีโอกาสหายค่ะ
DJ Erwin.